วัฒน์นะครับ หมอผ่าตัดไทรอยด์และพาราไทรอยด์นะครับ สำหรับหัวข้อที่หมอจะมาพูดในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับคนไข้ที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษนะครับ ว่าคนไหนต้องผ่าตัด คนไหนไม่ต้องผ่าตัดนะครับ สำหรับคนไข้ที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษเนี่ย เรียกว่าที่เรามีภาวะภูมิแพ้ตัวเองนะครับ หรือว่ามีการสร้างแอนติบอดี ตัวไทรอยด์เราเองนะครับ มันก็เลยเกิดการมาทำลายตัวต่อมไทรอยด์จนทำให้ต่อมไทรอยด์เนี่ย มีการผลิตฮอร์โมนออกมามากกว่าปกตินะครับเราก็จะเรียกชื่อว่าโรคไฮเปอร์ไทรอยด์เราเป็นพิษ หรือว่าโรคเกรฟนะครับ เราจะเรียกโรคเกรฟก็คือต่อเมื่อคนไข้มีภาวะตาโปนร่วมด้วยนะครับ คำถามที่ว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษเมื่อไหร่ต้องผ่าตัดนะครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับ ต่อมใหญ่มากนะครับ มีการกด หลอดลมหรือหลอดอาหารกลืนติดหายใจติดติดอึดอัดคอ อันนี้ต้องผ่าตัดแล้วนะครับ อันที่สองนะครับ คนไข้มีภาวะที่ตาโปนมากนะครับ ตาโปนแบบ มากๆเลยไม่สามารถจะไปกลืนแร่แล้วได้ ก็ต้องผ่าตัดเหมือนกันนะครับ อันที่สามนะครับ คนไข้กินยาแล้วไม่ได้ผลนะครับ แล้วจะไปกลืนแร่ก็ไม่ได้ เพราะว่าต่อมมีขนาดใหญ่เกินไป ก็ต้องรักษาด้วยการผ่าตัดเหมือนกันนะครับ อันที่สี่ต่อมานะครับ ต่อม เป็นต่อมไทรอยด์เป็นพิษ แต่มีการยื่นลงมาในช่องอกอย่างเงี้ย เราก็แนะนำให้ผ่าตัดดีกว่า ที่ห้านะครับ คนไข้ที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษ อยากจะตั้งครรภ์อยากจะให้นมบุตร แล้วไม่สามารถที่จะกลืนแร่ได้ หรือว่าแพ้ต่อแร่รังสีอะไรอย่างเงี้ย แล้วรักษาด้วยยาก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นการผ่าตัดก็เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับ ต่อมานะครับ ก็เช่น คนไข้เป็นไทรอยด์เป็นพิษ แต่มีเนื้องอกอยู่ในไทรอยด์ด้วย แล้วเนื้องอกเนี่ย ดูหน้าตาอาจจะเป็นมะเร็งก็ได้ครับ คือเป็นไทรอยด์เป็นพิษร่วมกับมีเนื้องอกสงสัยมะเร็งก็ต้องผ่าตัดเช่นกันนะครับ เขาเรียกว่าข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดของคนไข้ที่เป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษนะครับ สำหรับการผ่าตัดในโรคไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในการรักษาที่เห็นผลทันทีเลยนะครับนะครับ แต่ต้องเป็นการผ่าตัดที่ถูกต้องคือเอาเนื้อไทรอยด์ออกไปประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นโรคก็คือจะหายไปเลยนะครับ เราจะไม่มีอาการเหนื่อยง่ายมือสั่นใจสั่นอีกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอีกปัจจัยนึงคือคนไข้ที่ไม่อยากจะ รักษาเรื้อรังแล้วต้องการจะหยุดมันตอนนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยนะครับ แล้วต่อมใหญ่ก็ผ่าตัดออกไปเลยครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนไข้คนไหนนะครับ ที่มีปัญหาเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษนะครับ เป็นเนื้องอกไทรอยด์เป็นมะเร็งไทรอยด์เป็นต่อม ไทรอยด์ผิดปกติอะไรก็ตามนะครับ สามารถปรึกษาหมอมาได้นะครับ ที่เพจผ่าตัดไทรอยด์หรือไทรอยด์แมนคลินิกนะครับ หมอก็ยินดีให้คำตอบให้ความรู้นะครับ แล้วก็มีทีมงานช่วยตอบด้วยนะครับ สวัสดีครับ